สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้ สิบหก ตุลา สองห้าหกห้า DK.บางบอนก็ขึ้นกรงมาแต่เช้าครับนกยังไม่ได้ซ้อมยังไม่ได้อะไร ครับ ต้องการให้มันบิน บินบ้านให้แข็งแกร่งซะก่อนนะครับซ้อมในเรื่องเล็ก เราไม่ได้แข่งนกใกล้ๆนะครับ แข่งนกไกล วันนี้ สิบหก ตุลานี่เป็นวันแรกที่ลมเหนือลงมาแบบเต็มๆนะครับ พาลมหนาวมาด้วยนะครับ ครับนกคุณเสยังทนไม่ไหวนะครับต้อง ลงไปสวมเสื้อ เมื่อวานนี่ขึ้นมายังสบายๆไม่ต้องใส่เสื้อ แต่วันนี้ไม่ไหวหนาวนะครับ หนาววันแรกเลยวันนี้ อากาศเย็น นกก็บินกันดีนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดทาง นกทางไกลเราไม่ต้องไปตกใจ เขาจะซ้อมยังไงบางคนซ้อม กี่เที่ยวกี่เที่ยวกี่เที่ยวสิบเที่ยวยี่สิบเที่ยวอะไรก็ช่างเขา นะครับอย่าไปใส่ใจ อย่าไปตื่นเต้น อย่าไปดีดดาตามเขานะครับ ตอนนี้ซ้อมนกได้ข่าวนกชนกันเละเทะนะครับ ก่อนจะถึงวันสิบหกวันนี้ หายกัน หลายตัว เสียหายหลายกรง เราแข่งทางไกล ห่วงทางไกลเบอร์สามมีแค่สิบตัว แล้วไปตื่นเต้นอะไรกับเขานั่งหนานะครับ ใครอยากจะไปซ้อมก็ไปนะครับไม่ไม่ได้สนใจ นกเรายังไงให้แข็งไว้ก่อนบินบ้านให้มันแกร่งไว้ก่อน ซ้อมยังไงก็ซ้อมได้ซ้อมก้าวกระโดด ปังปังปังเดี๋ยวก็ แข่งได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปซอยซ้อมยิบยิบยับยับ อากาศเย็นๆอย่างนี้นกบินดีนะครับ รออากาศแจ่มๆ นกทางไกลไม่ต้องรีบร้อน นะครับ เร่งซ้อมอากาศไม่นิ่งงี้เดี๋ยวนกก็ชนเละเทะหมด สำคัญบินบ้านให้มันแข็งแล้วก่อนฮะ เตรียมเข่งมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไม่ได้ซ้อมสักที ลมเหนือมาดินกบินดีนะ อากาศเย็นๆนกชอบ เช้าๆบินกันนานหน่อย ก็เดี๋ยวถ้าลมเหนือลงนี่คิดว่า วันจันทร์นี่แหละ จันทร์อังคารเนี่ยเริ่มไปละ ที่นี่เปิดทางก็ จะไม่เปิดใกล้ๆหรอกครับเปิดก็ดูแหละ บางบัวทองทางแยกไปสุพรรณนู่นน่ะ สามสิบโลมาตรฐาน แต่หมายเหตุจะต้อง ท้องฟ้าจะต้องสว่างจะต้องมีแสงอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวต้องกระตุ้นหน่อยยิงระเบิดหน่อย ยิงจรวดไม่ใช่ยิงระเบิด นี่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว ให้เขาเกาะไว้ก่อน เราอย่าไปทำให้เขาตื่นตื่นแล้วเดี๋ยวไปเกาะที่อื่นแล้วคุมลำบาก เดี๋ยวกระตุ้นไม่เป็นไร โอเคนะครับ ครับเมื่อ <coughs> วันนี้ ท้องฟ้าออกหลัวๆเลย แต่มีลมลมเหนือลงมาแรงๆนะครับ ลมเหนือลงแรงมาก อากาศเย็น อากาศนี่ สบายๆถ้าคน ถ้าคนชอบอากาศหนาวๆเลย สบายๆเช้านี้ แต่ต้องใส่เสื้อ ปกตินกกุเสียขึ้นกรงเนี่ยจะไม่ไม่ใส่เสื้อเพราะว่า เหงื่อออกรำคาญนะครับ แต่วันนี้ไม่ไหว นะครับ ต้องลงไปเอาเสื้อมาใส่อากาศมันเย็น เดี๋ยวจะเจ็บจะป่วยจะ ซ้อมนกลำบาก วันนี้นกก็บินกันดีใช้ได้ ซ้อมสายเหนือก็ไม่ยากนะ ระวังจุดซ้อมให้ดีก็ เปิดทางบางบัวทองสักสามเที่ยวสามสิบโลนะครับ สามสิบโลสักสามสี่เที่ยวนกเราอยู่บ้านให้มันบินกำลังให้มันอยู่ตัวนะครับ อย่าไปซอยทีนะอย่าไป นู่นไปนี่ไปอีกทีก็นู่นเลยเสนาเลยนะครับ บางบัวทองไปเสนาเลยนะครับ ไปยืนเสนาให้แข็งเสนาก็เจ็ดสิบโลนะครับ เพราะว่าที่เราโดดได้เนี่ยมันมีเหตุผลคือนกเรารอลมลมเหนือลงนะครับ ลมเหนือลงนี่เราจะโดดสามสิบโลสี่สิบโลมันก็ไม่ได้เรื่องใหญ่ นะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ สบายสบาย อย่าไปตกใจอะไรมากมายซ้อมนก นกมันไม่กลัวระยะนะครับ ไม่กลัวอากาศเสียมากกว่า หัวใจสำคัญคือนก ต้องบินอยู่บ้าน ให้กำลังให้อยู่ตัวก่อนนะครับ ถึงจะซ้อมกระโดดได้ ถ้าอยู่บ้านบินไปห้านาทีสิบนาทีคุณไปซ้อมกระโดดมันก็มันก็กระโดดสมชื่อ กระโดดหายไปจากจอเลยนะครับไม่กลับบ้านนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้สิบห้าตุลาหกห้า ครับที่เห็นในมือนี่เป็น นก นกตัวเมียนะครับ เป็นน้องกัปตันแจ็ค นะครับ แล้วก็เป็นน้องแท้ๆเจ้ายู่ยี่แหละยู่ยี่ตายไปละตัวผู้ ไม่รู้ป่วยเป็นโรคอะไร นะครับ ตาสวยนะ ตาไก่ ไอ้สายเหลืองย้อย เป็นนกปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปีนี้ว่าจะมาตีลูกได้ละ ได้อายุละ นกสองปีละนะครับ กล้ามเนื้อดี ที่แรกว่าจะเข้ากับไอ้จอมเกเรไม่รู้จะเข้ากันได้ไหม เนื้อแน่น นะครับ สมบูรณ์ละ น้องกับตันแจ็คพ่อเดียวกันคนละแม่ แม่ตัวนี้ก็เป็นพวกสาย แจนกองตะแล ชัดเจน นะครับ ตา ตาของนกตัวนี้เป็น แจนกองตะแล ถึงเสียป๊อก